คุณผู้ชมคะผลพวงจากมติครม.เมื่อปีที่ผ่านมาทำให้อภิมหาโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่มูลค่ากว่า1ล้านล้านบาทถูกทุ่มฝันภาพใหญ่ลงไปในพื้นที่ภาคใต้ว่าจะกลายเป็นพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ทำให้เกิดการจ้างงานเกิดเม็ดเงินหมุนเวียนมหาศาลให้กับประเทศไทยนะคะแต่ทำไมฝันใหญ่ของรัฐบาลดูเหมือนจะทิ้งคำถามมากมายให้กับคนข้างหลังคิดยกกำลังสองในวันนี้พูดคุยเรื่องนี้กับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะอาจารย์คะถ้ามันเป็นฝันใหญ่ฝันที่ดีทำไมคนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวยังคงติดใจสงสัยและดูเหมือนมีคำถามไปยังรัฐมากมายเลยค่ะ
ก็คงต้องยอมรับนะครับโครงการแลนด์บริดจ์นะครับหรือสะพานบกนะครับที่จะเชื่อมสองฝั่งมหาสมุทรนะครับก็คือมหาสมุทรอินเดียนะครับกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับฝั่งอ่าวไทยนั้นเป็นโครงการใหญ่จริงๆครับแล้วโครงการใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะมีอุปสรรคโดยธรรมชาติมันครับคุณพรวดีครับ
จริงๆแล้วคำว่า Land Bridge เนี่ยจะพลิกโฉมประเทศไทยไปขนาดไหนคะอาจารย์
ความคิดก็คือแต่เดิมนะครับบรรดาเรือขนสินค้าต่างๆนะครับที่จะต้องขนส่งสินค้าผ่านภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี้นะครับก็จะต้องผ่านส่วนที่เรียกว่าช่องแคบมาลากาครับอยู่ใต้มาเลเซียลงไปนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่องแคบที่ค่อนข้างแออัดพอสมควรประเทศไทยก็เลยคิดว่าน่าจะหาประโยชน์ได้จากการที่ทำสะพานบกนะครับทำให้เรือจำนวนมากนะครับไม่ต้องไปผ่านช่องแคบมาลากาครับ
โครงการใหญ่ๆแบบนี้มีอะไรให้ต้องระวังบ้างคะ
โครงการใหญ่ๆนะครับคุณพรวดีครับเชื่อหรือไม่ครับส่วนใหญ่ล้มเหลวครับทั้งล้มเหลวทั้งกรณีที่ว่าไม่สามารถสร้างได้สำเร็จเลยหรือสร้างช้ากว่ากำหนดเยอะมากและงบประมาณมักจะบานมากกว่าที่คิดไว้มากครับจนรวบรวมเป็นหนังสือได้เลยนะครับเขาก็สรุปว่าโครงการส่วนใหญ่นะครับที่เป็นอภิมหาโปรเจกต์นี้ถ้ามันล้มเหลวมันไม่สำเร็จมันมักจะมีจาก2สาเหตุใหญ่ๆแบบเข้าใจง่ายๆครับอย่างแรกครับมองโลกดีเกินเมินความเป็นจริงครับอันนี้ด้วยเจตนาบริสุทธิ์เลยแต่อยากเห็นโครงการที่ตัวเองคิดว่ามีประโยชน์มันเกิดขึ้นก็จึงมองโลกในแง่ดีกับอีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือผู้มีอำนาจนะครับใช้อำนาจปั้นตัวเลขเสกออกมาให้สวยครับทั้งที่รู้ว่าโครงการแบบนี้นะครับอาจจะไม่ใช่โครงการที่ดีจริงๆหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าหัวใจสำคัญนะครับของการทำโครงการใหญ่ให้สำเร็จก็คือการวางแผนให้ดีครับการวางแผนนะครับก็จะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า feasibility study หรือการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการครับว่ามันจะมีผลกระทบด้านเศรษฐกิจอย่างไรคุ้มหรือไม่คุ้มและหลังจากนั้นนะครับก็จะได้เป็นฐานไปศึกษาเรื่องอื่นเช่นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไรต่างๆตามมาอีกมากมายครับ
ในโครงการ Land Bridge เนี่ยค่ะที่ผลักดันกันมาก็หลายรัฐบาลเปลี่ยนรูปมาก็เยอะเปลี่ยนแนวคิดมาก็เยอะนะคะแต่ผลการศึกษาในอดีตที่ผ่านมา บ่งบอกอะไรให้เราได้รับทราบบ้างคะอาจารย์
อันนี้เป็นเรื่องน่าแปลกใจนะครับคุณพรวดีครับเพราะตัวรัฐบาลเองมี2การศึกษาครับการศึกษาที่คณะรัฐมนตรีใช้ในการตัดสินใจจะลุยโครงการแลนด์บริดจ์เป็นผลการศึกษาของกระทรวงคมนาคมกับอีกผลการศึกษาหนึ่งนะครับที่ทางสภาพัฒน์นะครับจ้างให้จุฬาลงกรณ์ศึกษามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผลของทั้งสองการศึกษาค่อนข้างแตกต่างกันมากอย่างน่าตกใจพอสมควรคือของกระทรวงคมนาคมจะมองโลกค่อนข้างในแง่สวยนะครับว่าโครงการจะมีมูลค่าปัจจุบันนะครับซึ่งก็หมายถึงถ้าเปรียบเทียบเป็นธุรกิจเอกชนก็คือน่าจะมีกำไรแล้วก็จะมีผลตอบแทนทั้งทางการเงินทางเศรษฐกิจดีครับในขณะที่ผลของจุฬาลงกรณ์นะครับก็จะมีผลการศึกษาที่ออกไปในทางมองโลกในแง่ร้ายกว่าโครงการนี้นะครับจะเป็นโครงการที่ขาดทุนและต่อให้รวมเอาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอื่นๆที่เกิดขึ้นนะครับก็จะได้ผลตอบแทนไม่สูงคือแค่เปอร์เซ็นต์นิดเดียวเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรทำควรจะหาวิธีอื่นทีนี้ถ้าเกิดเรามาลองดูนะครับว่าภาคเอกชนนะครับส่วนใหญ่ก็มีซุ้มเสียงชี้ไปลักษณะที่ว่าแลนด์บริดจ์อาจจะไม่ตอบโจทย์ของประเทศนะครับอาจจะเพิ่มต้นทุนของสายเดินเรือและเพิ่มต้นทุนการค้าเขาก็อยากให้ทำโครงการอย่างอื่นมากกว่าเพราะฉะนั้นความแตกต่างของข้อมูลเหล่านี้ครับผมคิดว่าควรจะนำมาสู่การทบทวนจริงๆว่าตัวเลขที่ประมาณการกันนะครับถูกต้องหรือไม่นะครับ
มีบทเรียนอะไรในอดีตที่พอจะเทียบเคียงกันได้บ้างคะอาจารย์
ขอยกตัวอย่างบทเรียนในอดีตนะครับซึ่งเป็นอดีตเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับก็คือการทำโครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับเชื่อม3สนามบินนะครับแต่โครงการนี้นะครับหลังจากที่ทำสัญญากับภาคเอกชนมาเป็นเวลา4ปีนะครับก็ยังไม่มีการก่อสร้างเลยนะครับถ้าไปดูผลการศึกษานะครับอัตราผลตอบแทนทางเศรษฐกิจของโครงการนี้อยู่ที่ 14% ครับทั้งที่บริเวณภาคตะวันออกมีความพร้อมมากกว่าน่าจะทำให้เกิดผลตอบแทนทางเศรษฐกิจสูงกว่าและโครงการนี้รัฐบาลก็จะช่วยนะครับในวงเงินไม่เกิน 150,000 ล้านบาทไปด้วยครับกันนั้นก็ตามก็ดูเหมือนว่าโครงการก็ยังติดขัดอยู่พอสมควรครับโครงการใหญ่ทางเศรษฐกิจนะครับต้องคิดช้าถึงจะทำเร็วครับถ้าคิดหวังจะเร่งรีบในตอนวางแผนรีบผลักดันรีบเอาไปขายนะครับสุดท้ายอาจจะไม่สามารถปฏิบัติได้แล้วทำให้เกิดประโยชน์อย่างที่คาดฝันได้จริงๆครับ
ในระหว่างนี้ยังมีประเด็นอะไรที่จะเป็นข้อเสนอแนะให้รัฐต้องฉุกคิดบ้างคะ
ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับต้องวางแผนให้ดีครับการวางแผนอยู่ที่การทำการศึกษาความเป็นไปได้หรือ feasibility study นะครับซึ่งต้องระวัง2เรื่องครับอย่ามองโลกในแง่ดีเกินจริงเพราะฉะนั้นตัวเลขที่แตกต่างกันมากๆในเรื่องรายได้นะครับต้องเอามาถกเถียงกันจริงๆนะครับส่วนตัวนะครับเชื่อว่าโครงการพัฒนาภาคใต้นะครับเป็นประโยชน์ครับและน่าจะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ประเทศได้จริงนะครับแต่หากจะดำเนินโครงการใดๆนะครับควรต้องมองภาพใหญ่ก่อนว่าประเทศไทยจะตั้ง ตำแหน่งของตัวเองไว้อย่างไรและจะเชื่อมต่อกับประเทศต่างๆเช่นจีนเช่นอินเดียอย่างไรนะครับแล้วจึงจะมาดูว่าควรจะทำโครงการอะไรอย่าเพิ่งไปกระโดดนะครับทำโครงการใดโครงการหนึ่งโดยยังไม่เห็นภาพใหญ่ภาพใหญ่ก็คือการเชื่อมต่อทั้งประเทศก่อนนะครับและถ้าเป็นโครงการที่ดีจริงนะครับสุดท้ายนะครับแม้จะมีคนไม่เห็นด้วยบ้างนะครับก็สามารถเอาทรัพยากรที่เกิดขึ้นซึ่งมีอยู่มากมายไปช่วยเหลือคนได้ตรงกันข้ามครับหากโครงการเป็นโครงการที่มีปัญหาไม่มีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจดีพอนะครับนอกจากรัฐบาลจะขาดทุนแล้วประชาชนยังอาจจะเดือดร้อนด้วยครับ
ฝันใหญ่แบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังน่าจะเป็นอีกหนึ่งความหวังสำหรับโครงการ แลนด์บริดจ์ ที่จะมาพลิกโฉมประเทศไทยในความคิดของรัฐบาลด้วยวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบพระคุณครับ